ว่ามนุษย์คือสัตว์ที่มีศาสนา หมายความว่า สิ่งหนึ่งหรือสิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ ก็คือมนุษย์มีศาสนา แต่ว่าสัตว์ไม่มีนะ สัตว์นี้ก็มัวแต่ ทำมาหากินหรือว่า เอาตัวรอดไปวันๆ แต่ว่ามนุษย์เรา มีความ ปรารถนา รวมทั้งความเชื่อมากกว่านั้น มนุษย์เรามีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อเรื่อง สิ่งที่ มองไม่เห็น รวมทั้งสิ่งที่เป็น จุดหมายสูงสุดที่มันมากกว่าการ เอาตัวรอด หรือว่าการ อยู่ไปตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ ถ้าเราพิจารณาดูมันก็ คำพูดเช่นนี้ก็ มีน้ำหนักมากนะ เพราะมนุษย์เรานี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ก็มีศาสนานะ เพียงแต่ว่า ตอน ดึกดำบรรพ์เนี่ยศาสนาของมนุษย์น่าจะ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน มีการเคารพ ยำเกรง ผีสางเทวดา มีการ เซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อ หวังอำนาจ ศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองให้ปลอดภัยจาก อันตรายทั้งจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอทั้งจากภัยธรรมชาติ การปฏิบัติศาสนาของมนุษย์เราสมัยก่อนอาจจะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการ เซ่นไหว้ หรือว่าหนักกว่านั้นก็บูชายัญ มีการร้องขอ อำนาจดลบันดาลต่างๆ แต่พอมนุษย์เรานะมี ความเจริญมากขึ้นศาสนาก็มีความซับซ้อนมากขึ้น นะ มีพิธีกรรมต่างๆมีแบบระบบการปฏิบัติมากมาย จนแม้กระทั่งปัจจุบันนะ แม้มนุษย์เราจะมี ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มีเทคโนโลยี มีความรู้กว้างขวาง ลึกซึ้งเกี่ยวกับ ธรรมชาติรอบตัวเรา แต่มนุษย์เราก็ยังมีศาสนาอยู่นั่นเอง แม้จะมีคนพยากรณ์ว่า เมื่อวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าคนมีเหตุมีผลมากขึ้น ศาสนาก็จะ มีบทบาทน้อยลงมีอิทธิพลน้อยลงคนนับถือน้อยลง ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงก็ไม่ใช่นะเพราะศาสนาก็ยัง มีอิทธิพลยังมี ความหมาย ต่อผู้คนทั่วทั้งโลก รวมทั้งยังมีการ นับถือมีการปฏิบัติ อย่าง จริงจัง ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ด้อยไปกว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเลยก็ว่าได้ อันนี้ เป็นเพราะอะไรนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าศาสนานี่ ให้ความหวัง แล้วก็ นอกจากให้ความหวังแล้วก็ยังเป็น สิ่งปลอบประโลมใจ เพราะคนเรามีความทุกข์เนี่ย พอมีความทุกข์แล้วเนี่ยไม่ว่าจะทุกข์เพราะการทำมาหากินทุกข์เพราะงานการ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือเพราะความเจ็บป่วยความ สูญเสีย ไอ้ความรู้ ที่มีอยู่ในทางโลกนี่ มันช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ถ้ามีความเชื่ออะไรบางอย่าง ที่อาจจะอยู่เหนือเหตุเหนือผล หรือจับต้องไม่ได้ มันมาช่วยทำให้เกิดความหวัง เกิดกำลังใจ เช่นความหวังว่า เคราะห์กรรมจะหายไป ถ้าได้บนบานศาลกล่าวถ้าได้ สะเดาะเคราะห์ หรือว่า มีความเชื่อว่า คนที่เรารักแม้จากไปแต่ว่า เขาก็ไม่ได้อยู่ไกล เขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งอีกภพหนึ่ง แล้วเราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้ด้วยการทำบุญอุทิศไปให้เขา อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ปลอบประโลมใจนะของ ศาสนา เรียกว่า ศาสนาทุกศาสนาเลย มันมีสิ่งนี้ ผู้คนจึงสามารถจะดึงดูดผู้คน ให้มานับถือศาสนา หรือมีความเชื่อในเรื่องศาสนา แล้วก็ทำให้ศาสนานี้ยังไม่หมดไป ถ้าเราพิจารณาดูให้ดีพุทธศาสนาก็อยู่ในข่ายนี้นะ คนที่นับถือพุทธศาสนาจำนวนมาก ไม่ว่าจะมีการศึกษา น้อยหรือมากแค่ไหนเนี่ย ที่ยังนับถือพุทธศาสนาอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะสิ่งนี้ด้วย พุทธศาสนาให้ความหวัง มีพิธีกรรมที่ช่วยปลอบประโลมใจ หรือว่าช่วยทำให้เขานะ เกิดความมั่นใจ ว่าจะได้พบสิ่งดีๆในวันข้างหน้า หรือว่าจะได้แคล้วคลาดจากอันตราย ไอ้สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ เป็นความปรารถนาของผู้คนนะ การ มีชีวิตที่ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายการ มี ความหวังว่าอนาคตนะมันจะ รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลหรือว่า มั่งมีสีสุขเนี่ย พวกนี้เป็นสิ่งที่ ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนปรารถนา จะว่าไปมันคือสิ่งที่ถูกใจผู้คน และศาสนาก็มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยหยิบยื่นให้ รวมทั้งพุทธศาสนาด้วย เพราะนั้นไม่ว่าจะ คนเราจะมีความรู้มากแค่ไหนนะ จะมีกี่ปริญญา ศาสนาก็ยังสามารถจะดึงดูดใจนะผู้คนได้ โดยเฉพาะในยามที่มีความทุกข์นะ แต่ที่จริงแล้วศาสนาเนี่ยโดยพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรมากกว่านั้น มันไม่ได้มีแต่ สิ่งที่ ไม่ได้มีแต่ความหวังหรือว่า สิ่งปลอบประโลมใจ แต่ว่า ยังมี หลายสิ่งหลายอย่างนะที่มีคุณค่า ยิ่งกว่านั้น คือสามารถจะช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้ นะไม่ได้มีแค่สุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่า สิ่งนั้นเนี่ยนะ มันมักจะไม่ค่อยถูกใจผู้คนเท่าไหร่ อย่างเช่นคำสอนเกี่ยวเรื่อง ไตรลักษณ์เนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตา คำสอนที่มันทำให้คนได้ตระหนักว่า สิ่งที่เรามีในวันนี้ นะ มันไม่ยั่งยืน สักวันหนึ่งก็ ต้อง หมดไป หรือแปรเปลี่ยนไป ความสุขที่เรามีในวันนี้ นะมันเป็นของชั่วคราว เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องแก่ชรา และที่มันไม่ถูกใจคนมากๆเลยนะก็คือคำสอนเรื่องอนัตตานะ ว่า มันไม่มีตัวไม่มีตน ไอ้ตัวกูเนี่ย ของกูไม่มีอยู่จริง ไอ้ของกูนี่ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ ไอ้ตัวกูเนี่ย มันไม่มีอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ คนเราเนี่ยยอมรับได้ยากนะ เพราะว่ามันมีความเชื่อนะว่ามันมีตัวกูตัวกูตัวกู ยิ่งสมัยนี้เนี่ยมันมีการตอกย้ำตัวกูสูงมาก เพราะนั้นพอได้ยินคำสอนเรื่องอนัตตาว่าไม่มีตัวกูยิ่ง ทนไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งที่ เรียกว่าแสลงใจมาก สิ่งที่ไม่ถูกใจผู้คนเนี่ยที่มีอยู่ในศาสนาแม้จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐเนี่ย แต่พอไม่ถูกใจแล้วเนี่ยคนก็ไม่ค่อยสนใจหรือว่ามองข้ามไปเลย อย่างเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาคนมาวัดเนี่ยนะก็อยากจะมาฟังแต่เรื่อง ที่เป็นเรื่องสวยเรื่องงาม อยากจะฟังพรจากพระ พระให้พรก็มีความปลาบปลื้มมีความยินดี ท่านให้พรว่าให้รวย นะให้ ไม่มีโรคไม่มีภัย นะ ไม่มีคำว่าไม่มีนะ ผมก็ดึงดูดผู้คนให้หันมา หาศาสนา แต่พอพระท่านจะ สอนว่า ไอ้ความสุขที่มีนะ แม้มันจะมากเพียงใดมันก็ไม่เที่ยงนะ ไม่อยากฟังแล้ว หรือว่า ทรัพย์สมบัตินะ โชคลาภแม้ทั้งรวมทั้งชื่อเสียงเกียรติยศ มันไม่ใช่เป็น ความสุขที่แท้นะ มันมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอเพราะมันไม่ทำให้เกิดความสุขอย่างแท้จริง คนก็ไม่อยากฟังเหมือนกัน นะ รวมทั้งการ คำสอนที่ว่าเนี่ย คนเรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้านะอย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย เราทั้งหลายนะเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว หรือว่าบทสวดที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าเรา มีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้ มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น พวกนี้เป็นความจริงนะที่ไม่มีใครหนีพ้นนะแต่ว่า มันไม่ถูกใจผู้คนคนก็เลยไม่อยากฟัง อยากจะฟังแต่ พรที่ให้ความหวังว่าเราจะ มั่งมีสีสุขเราจะร่ำรวย อันนี้ก็ทำให้ คนได้ประโยชน์จากพุทธศาสนาน้อย และถึงเวลาก็ เจอความทุกข์ ชนิดที่ว่าท่วมท้นเพราะว่าไม่ได้เตรียมใจรับมือกับมัน เวลานอกจากการฟังธรรมแล้วนะที่เราเลือกฟังธรรมแต่เลือกฟังแต่สิ่งที่มันถูกใจ นะตัดสิ่งที่ไม่ถูกใจทิ้งไป เวลาจะลงมือปฏิบัติก็เหมือนกันนะ ผู้คนก็มักจะปฏิบัติแต่สิ่งที่มันถูกใจ สิ่งที่มันทำได้ง่ายๆเช่นการให้ทานเนี่ย มีที่ไหนที่เขาประกาศนะว่าจะมีการ เปิดโอกาสให้ได้ทำบุญให้ทาน นะ บริจาคเงิน เพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหารคนก็แห่ไป นะ บริจาคถวายเงิน แต่ว่าพอจะให้ มารักษาศีล นะผู้คนเนี่ยกลับหันหลังให้ มีน้อยคนนะที่จะสนใจมารักษาศีลเพราะมันทำยาก นะ มันไม่ถูกใจคนนะเพราะคนนี้ก็อยากจะปล่อยใจไปตามกิเลส มันต้องใช้ความเพียรพยายาม ในเมืองไทยนี่การให้ทานนี่ ที่เรียกว่าทำบุญนี่ทำกันเยอะ แต่พอรักษาศีลนี่ทำกันน้อย หรือถึงจะรักษาศีลก็เพราะมีความหวังว่า มันจะทำให้เกิดความมั่งมีสีสุขมันจะทำให้เกิด ผลได้ต่างๆมากมายนะ แต่ว่า ไอ้คำสอนที่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่คาดหวังจากการทำความดีเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงนะ แล้วถึงจะทำดีอย่างไรนะ มันก็หนีความแก่ความเจ็บความพลัดพรากหรือความตายไม่พ้น ถ้าคนไม่อยากฟัง ยิ่งเรื่องการภาวนาด้วยแล้วเนี่ยนะโอ้ มันไม่ถูกใจมากเลย พอไม่ถูกใจคนคนก็เบือนนะ จะเป็นการ ทำกรรมฐานนะแบบใดก็ตาม บางที แค่คำแนะนำว่าให้เจริญสติวันละ5 นาที นะ ซึ่งจริงไม่ได้มากเลย นะหลายคนก็ทำไม่ได้ เพราะว่า ถ้าพูดง่ายคือมันไม่ถูกใจ ของผู้คน แต่ความหมายจริงคือมันไม่ถูกกิเลสมากกว่ามันไม่ถูกกิเลสของผู้คน นะกิเลสในใจผู้คนนี่ มันทนไม่ได้ที่จะต้องมาอยู่นิ่งๆ มาฝึกให้ สงบ ไม่ฝันฟุ้งปรุงแต่ง แต่เป็นเพราะการที่คนเราเนี่ยนะ หันหลังให้กับ สิ่งที่ไม่ถูกใจในศาสนาเนี่ย มันก็ทำให้ ประโยชน์ที่จะได้จากศาสนาโดยพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีน้อยมาก แต่นี่คือ กับดักหรือจุดอ่อนของ คนที่ใฝ่ธรรมหรือว่าชาวพุทธจำนวนมากนะ เรา สนใจแต่สิ่งที่ถูกใจนะจากศาสนาจากพุทธศาสนา แต่ว่าอันไหนที่ไม่ถูกใจนี่ หันหลังให้เบื่อหน้าหนีไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรมหรือการ ฟัง คำสอนจาก พระพุทธเจ้านะหรือว่าจาก ครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่ รวมทั้งการปฏิบัติด้วย เราก็จะเลือกนะ แต่สิ่งที่มันถูกใจสิ่งที่มันทำได้ง่าย หรือว่าสิ่งที่ ไม่ต้อง สวนทางกับกิเลสมาก และแม้กระทั่งการภาวนาเนี่ยอย่างที่พูดว่าเนี่ย คนเราชาวพุทธเราภาวนากันน้อยทำกรรมฐานกันน้อย ถึงเวลาจะทำกรรมฐานเนี่ยนะ ก็ทำแต่เฉพาะสิ่งที่มัน สะดวกสบายง่าย นะ หรือว่ามันถูกกิเลส เช่น ภาวนาในที่ที่มันสงบไม่มี สิ่งรบกวนไม่มีเสียงดังติดแอร์ด้วย ไม่มีงานการที่ต้องทำ หลายคนก็พอใจกับการภาวนาแบบนี้ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันสงบมันสบาย นะ มันไม่ต้องไปรับรู้เรื่องราวต่างๆนะอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะเวลาอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงาน ส่วนการภาวนาที่ว่าให้ออกไปเผชิญกับทุกข์ นะให้เรียนรู้จากสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่า กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจ นะ ไม่เอานะเพราะว่า ไม่อยากเจอทุกข์ทั้งที่ไอ้ทุกข์นี่มันสอนธรรม ให้กับเราได้นะ และทุกข์นี่มันก็สามารถจะเป็นเครื่องฝึกจิตนะให้มีสติให้รู้จักปล่อยวาง รวมทั้งทำให้เกิดปัญญา จริงอันนี้มีประโยชน์มีคุณค่าทั้งนั้นนะเพราะมันจะช่วยทำให้ เรามีวิชาที่จะรับมือความทุกข์ โดยเฉพาะทุกข์ที่มันหนักๆนะรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่า มันไม่สะดวกมันไม่สบายมันไม่ถูกใจกิเลส นะไม่เหมือนการนั่งนิ่งๆนะ หลับตาไม่ต้องรับรู้อะไร นะอยู่ในที่ที่สบาย ไกลจากปัญหา นะไกลจาก ความรับผิดชอบต่างๆนานา อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะกับผู้คนจำนวนมาก ที่จริงพุทธศาสนาเนี่ยนะเรา ถ้าว่า เราสามารถที่จะนะ ก้าวข้ามไอ้ความ ไม่ถูกใจได้เนี่ยนะโอ้มัน จะให้อานิสงส์กับเรามากมายเลยทีเดียว นะ และที่จริงเนี่ยคือนะหัวใจของพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะ คือการพาให้เราได้มาพบกับสิ่งที่มัน นะไม่ถูก กับกิเลสสิ่งที่สวนทางกับกิเลส แม้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะมีอะไรต่างๆที่ดึงดูดใจ อย่างเช่นเนี่ย คำสอนของพระเจ้าเรื่องอนุปุพพิกถาเนี่ย ว่าเป็นคำสอนที่ทำให้ หลายท่านนี่ได้บรรลุธรรมนะตั้งแต่ ยสกุลบุตรนะ จนกระทั่งไปถึงพระทวัคคีมากมายนะ อนุปุพพิกถาเนี่ยสามข้อแรกเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่คนอยากจะฟังนะ ท่านแนะนำให้ทานแล้วก็รักษาศีล เมื่อให้ทานรักษาศีลแล้วก็จะเกิดสักขะ ก็คือ อานิสงส์นะจากการให้ทานการรักษาศีล มีความสุขมีความเจริญพรั่งพร้อมด้วย ทรัพย์หรือวัตถุสิ่งเสพ เรียกว่าสวรรค์นะ ซึ่งที่จริงก็คือกามสุขนั่นเองนะอันนี้คือสิ่งที่ นะถูกใจผู้คนนะ ผู้คนให้ทานรักษาศีลก็เพราะปรารถนาอันนี้ แต่พุทธเจ้ายังสอนต่อไปว่าเนี่ย ไอ้กามสุขหรือว่าสิ่งที่จะได้รับจากทานศีลในความหมายที่ว่านี้ มันก็ไม่เที่ยงนะมันไม่ใช่สุขที่แท้จริงมันมีความพร่อง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปพึ่งพาอาศัยหรือหวังมันไม่ได้ นะ แล้วท่านก็พูดถึงเรื่องของ การออกจากกาม การไม่เพลิดเพลินหลงไหลยึดติดในกามสุข ให้เข้าถึงความ สุข ที่สงบที่ประณีตยิ่งขึ้น ไอ้สองข้อหลังเนี่ยมันไม่ค่อยถูกใจนะกิเลสเท่าไหร่นะ โทษของกามนะว่ากามนี่มัน เช่นความมั่งมีความร่ำรวย นะมันเต็มไปด้วยความพร่องความไม่สมบูรณ์คนไม่อยากฟัง ยิ่งการไม่หลงไหลยึดติดในกามเรียกว่า เนกขัมมะเนี่ย เมื่อมัน ยิ่งเป็นสิ่งที่คนไม่ อยากจะ เกี่ยวข้องด้วย เพราะนั้นเวลาพระเทศบางทีแสดงธรรมเนี่ยสอนแค่สามนะ สอนแค่สามข้อนะว่า ทานศีลมันทำให้เกิดกามสุขหรือสวรรค์ยังไง ส่วนอีกสองข้อนี้ ไม่สอนหรือว่าถึงสอนคนก็ไม่ฟังเพราะว่า มันไม่ถูกใจ แต่ที่จริงมันอย่างที่บอกนะมันเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์มาก นะ และเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้ นะไม่งั้นเนี่ยนะ เวลาเจอความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยจะ ทำใจไม่ได้นะจะเสียศูนย์ นะ เพราะว่าจิตเนี่ยตั้งไว้ในทางที่ผิด อย่างมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะแกชอบทำบุญมากนะ ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม นอกจากทำบุญแล้วแกก็พยายามที่จะรักษาศีล เพราะเชื่อว่าเนี่ย หรือถูกสอนมาว่าเนี่ยถ้าทำบุญเยอะๆรักษาศีล นะให้มั่นคงเนี่ย โดยเฉพาะอย่างน้อยศีลห้าเนี่ยนะ ก็จะมีความสุขความเจริญจะมีอายุยืนเรียกถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ก็ตั้งหน้าตั้งตานะรักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลข้อนี้ถึงศีลข้อที่ห้าซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าทำไปเพราะมีความหวังว่า ชีวิตมันจะมีความสุขความเจริญจะอายุยืน แต่พออายุ40ปรากฏว่าเจอโรคร้ายเป็นมะเร็ง ตกใจมากทำใจไม่ได้ ว่าทำไม ฉันทำดี ยุงไม่ตบนะ จึงต้องมาเป็นมะเร็ง คิดไปถึงขั้นว่าทำไมบุญไม่รักษานะ ธรรมะไม่คุ้มครอง ทำไมทำดีไม่ได้ดี เกิดความรู้สึกผิดหวังเกิดความรู้สึกคับแค้น ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยความเจ็บป่วยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับคนชั่วหรือคนไม่มีศีล เท่านั้นนะ ถ้าคนดี ไม่ความเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า นะก็ยังหนีไม่พ้นโรคาพาธหรือความเจ็บป่วย อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ นี่คือความจริงนะแต่เป็นความจริงที่ไม่ถูกใจคน ไม่ถูกกิเลส ผู้ชายคนนี้เนี่ย ได้ฟังแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ถูกใจว่าทำดี นะนับถือศาสนาแล้วนี่จะเกิดอะไรสิ่งดีๆตามมา แต่ว่า ไม่ได้ฟังคำสอนอีกด้านหนึ่งที่ท่านสอนว่าเนี่ย ไอ้ความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครหนีพ้น ความพลัดพรากสูญเสียเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องประสบ ชีวิตมันไม่เที่ยง นะ ตรงนี้เนี่ย อาจจะได้ฟังแต่ไม่สนใจหรือว่าเอามืออุดหูเพราะมันไม่ถูกใจ นะก็วาดหวังเอาไว้ว่าแต่ฉันจะมีแต่สิ่งดีๆเพราะฉันทำบุญฉันรักษาศีล นะพอมาเจ็บป่วยเข้าทำใจไม่ได้ นะ โอดครวญ คับแค้น แทนที่จะป่วยแต่กายก็ป่วยใจด้วย และเป็นอย่างนั้นเนี่ยจนกระทั่งวาระสุดท้าย เพราะว่าทำใจไม่ได้ ว่าทำไม ความดีที่ฉันทำจึงไม่สามารถปกป้องคุ้มครองฉันได้ เพราะมีแต่ความหวัง นะว่าจะอายุยืนนะเพราะทำบุญเยอะๆนะเพราะว่า ไม่ทำชั่ว อันนี้มันมีความจริงนะแต่ว่ามันยังจริงไม่หมด คนจำนวนมากเนี่ย แม้ว่า จะนับถือศาสนา จะ เข้าวัดอยู่บ่อยๆแต่พอเลือกเฟ้นรับเฉพาะสิ่งที่ถูกใจ ส่วนสิ่งที่ไม่ถูกใจนี่ไม่สนใจหันหลังให้ โดยเฉพาะคำสอนเรื่อง เกี่ยวกับทุกข์นะ คำสอนเกี่ยวกับเรื่องไตรลักษณ์คำสอนเกี่ยวกับเรื่องความไม่เที่ยงคำสอนเกี่ยวกับเรื่องความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรือว่า คำสอนถึงความ พร่องของกามสุข ว่ามันไม่ใช่สรณะที่แท้ สิ่งที่มันไม่ถูกใจ ยิ่งพอถึงการปฏิบัติด้วยแล้วเนี่ย ถ้าปฏิบัติไปในถ้าเป็นการปฏิบัติเพื่อการลดการละ การลดการละกิเลส หรือการต้องใช้ความเพียรพยายามนะ ไม่เอาเลยนะ พอไม่เอาเลยเป็นไง ก็ไม่สามารถที่จะรับมือกับสัจธรรมความจริงนะที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตได้ เมื่อเราตระหนักเช่นนี้นะก็ ให้ หมั่นเตือนตนอยู่เสมอนะว่านะ สิ่งที่ไม่ถูกใจนะ ที่มีในศาสนาเนี่ย ใคร่ครวญให้ดี เพราะว่ามันอาจจะมีคุณค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการภาวนาเรื่องการทำความเพียร เรื่องการทำเปิดใจเห็นความจริง เมื่อเรารู้จัก เมื่อเราเห็นคุณค่านะของคำสอนเหล่านี้ของการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ย เราจะเกิดความเพียรเราจะเกิดความตั้งใจเราจะเกิดศรัทธา แล้วก็ สามารถที่จะ ก้าวข้ามไอ้ความไม่ถูกใจนั้นไปได้ ถึงรู้ว่ามันยากนะแต่มีประโยชน์ นะเพราะใคร่ครวญดีแล้วนะเราก็จะ เกิดความเพียรในการปฏิบัติ และพอเราเพียรปฏิบัติเนี่ยเห็นผลนะ คือความสงบไม่ใช่ความสงบเพราะไม่รู้นะแต่ความสงบเพราะรู้จักปล่อยรู้จักวาง เพราะทำใจ ได้ถูกต้องนะกับสิ่งที่มากระทบ มันก็ยิ่งทำให้เกิดความศรัทธาเกิดความเพียรมากขึ้น แล้วก็ทำให้การปฏิบัติเราก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลาเรา มาเข้าถึงหรือนับถือศาสนาเนี่ยนะ อย่าเลือกเฟ้นแต่เฉพาะสิ่งที่ถูกใจนะ สิ่งที่ไม่ถูกใจแต่มีคุณค่านี่เราก็ต้องนะพยายามที่จะ นำมาปฏิบัติและเข้าให้ถึงให้ได้ เช้านี้พูดเท่านี้นะ